สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำ gift box กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ เมื่อทำออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่เราไปดูวิธีทำมันก่อนจ้าอย่างแรก ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะคะ มีกล่องใส่ดอกไม้นะคะ ขนมพลาสติกโอเอซิสกรรไกรแล้วก็ดอกไม้นั่นเอง ส่วนกล่องใส่ดอกไม้นะคะ แนะนำว่าซื้อที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ของเยอะมากและถูกด้วย ขั้นแรกนะคะเราก็จะมาตัดพลาสติกนะคะ ใส่กล่องแบบนี้นะคะ ลองเป็นฐานกล่องไว้นะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วก็จะจัดเข้ารูปเข้าทรงให้เรียบร้อย อ่ะ ต่อไป เอาจ้าขั้นตอนต่อไปก็ตัดโอเอซิสจ้าเพื่อยัดลงกล่องให้ได้รูปอย่างนี้ อ่ะ พอได้แล้วเราก็ปักดอกไม้เลยจ้าขั้นตอนต่อไป เซตดอกไม้ที่เนยเลือกก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะทุกคน เอาเลือกแบบสีตามใจชอบเลย ยังไงก็ได้ที่คิดว่าสวย ต้องสวย อืม เสร็จแล้วก็จัดดอกไม้นะคะทุกคน เอาตามใจชอบเหมือนเดิมแหละ อยากเรียงอะไรก็เรียง แต่ว่าเนยจะเน้นดอกกุหลาบนะคะ เป็นหลักของเนยนะ แล้วก็จะมีดอกไม้อื่นแซมเข้าไปเพื่อความเก๋นะทุกคน อ่ะ เมื่อจัดเสร็จนางก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้าทุกคน gift box ของเรามันจะต้อง special ป่ะ เราก็ต้องมีของขวัญนิดนึง เออ เล็กๆน้อยๆ ของเนยก็จะเป็นขนมนะทุกคน แต่เนยก็จะเลือกขนมที่เป็นแบบสีชมพูน่ารักน่ารัก เออ เลิศปะล่ะ เมื่อทำเสร็จนะคะ ก็สามารถให้เป็นของขวัญเก๋ๆได้เลยในเทศกาลต่างๆ เลิศๆสวยๆไปเลยจ้า ก็ถ้าใครชอบก็ทำตามกันได้นะทุกคน แต่แนะนำว่าถ้าใครจะให้ช็อกโกแลตเป็นของขวัญเนี่ย แนะนำแช่ตู้เย็นก่อน ไม่งั้นมันก็จะละลายจังซี่เด้อ อ่ะ เบื้องหลังของสวยๆก็ต้องมีเบื้องหลังรกๆถูกปะ กว่าจะมาเป็นของสวยๆอย่างนี้ ตอนนี้ก็สภาพนี้เลยจ้ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ gift box ง่ายๆเก๋ๆวันนี้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครชอบก็ขอบคุณมากนะคะ ก็ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ